ดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม สวัสดีน้องๆหนูๆด้วยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ผมจะมารีวิว map ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ที่คนไทยสร้างที่น่าสนใจนะครับผม น่าจะเป็น EP 3 แล้วนะ โอเคครับ ไปดูกันเลย ซึ่งวันนี้ก็มีคน collab ด้วยนะครับ ก็คือคุณ KING REAL นะครับผม map แรกที่เราจะมารีวิวก็คือ map ที่มีชื่อว่าห้องนอนนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์ map ไว้ให้นะไม่รู้แน่ใจนะว่า มันจะแปะได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีก็แปะไม่ได้ ตรงนี้ก็จะมี Easter egg ด้วยนะครับ เป็นรูปอะไรเอ่ย สไปเดอร์แมนนะครับ <laughs> สไปเดอร์แมนชัดไอแคนเลยทีเดียว โอเค เอาคุณ <laughs> โอเค เราไปที่รีวิวต่อไปครับผม ก็คือจะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับผม ซึ่งก็พาเพื่อนมาเปิด Discord นั่งเล่นได้นะครับผม <laughs> ว้าว <laughs> นี่ก็เป็นนอกระเบียงนะครับผม จะมีท่าแปลกๆเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับแบบนี้นะครับผม อ่ะ มาดูตรงนี้ คุณคิงเลียวมานี่หน่อย <laughs> ผมจำได้ตรงนี้มันมีทางขึ้น ผมจำได้ตรงนี้มันมีทางขึ้น โอเค นี่ไง เจอแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เข้าได้ทีละคนนะ ต้องเข้าหลายๆคน โอเค ตรงนี้มันจะมีแอนิเมชันนะครับผม ล้างหน้านั่นเอง โอเค เราไม่ข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีวิวหลายแบบ โอเค ตรงนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องแบบนั่งเล่นชิลๆนะครับผมมีหลายท่ามาก นี่ตรงนี้อันนี้ตรงนี้ โอเคครับผม มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละประมาณนี้นะครับผม ซึ่งอีก map หนึ่งเดี๋ยวผมจะไปรีวิวอีก map หนึ่งด้วยนะครับผม โอเคเบอร์ตัดเป็น map ต่อไปเลย ซึ่งเป็นไง โอเคครับ map ต่อไปนี่ก็จะเป็น map ที่มีชื่อว่าโรงเรียนปิดนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็พิมพ์เป็นภาษาไทยได้หมดเลยนะครับผม โอเค map นี้ก็สร้างมาเป็นเวลาจะเป็นปีแล้วนะครับผม ซึ่งก็เป็นแบบหลายห้องมากๆ แล้วก็มีท่านั่งแปลกๆเยอะเลยนะครับผม <laughs> คุณคิงเรียวมานั่งนี่คุณคิงเรียวมานั่งนี่คุณคิงเรียวมานั่งนี่ คุณนั่งนี่ ไม่ใช่นั่งตรงนี้ โอ้โห อันนี้น่าจะยาก เอามาม่าเข้าไปกินในโรงเรียน เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวผิดท่าแล้ว นายนั่งผิดท่า <laughs> ต้องท่านี้ นายนั่งผิดท่าเมื่อกี้นายเป็นอะไร ซึ่งแบบนี้ก็มันไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วครับ ดูดิ มีคิงเดียวแล้วก็ผมเองอะ มีสองคนที่เข้ามาเล่นเองครับผม เดี๋ยวผมแนะนำห้องลับด้วยนะครับ เกมนี้จะมีห้องลับด้วย เดี๋ยวผมเรียกคุณคิงเดียวมาก่อน คุณคิงเดียวไหน โอเคตามมาแล้วอ้าวอ๋อตกใจบึกหาย โอเคครับ ไปนะมาดูห้องลับก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพะโลงนะครับ ไปดูตรงนี้ คุณคิงเดียวออกมาก่อน <laughs> คิงเดียวออกมา โอเค ตามผมมา เดี๋ยวเราต้องปรับตรงให้กลายเป็น first person หรือ third person อันนี้เขาเรียกว่าอะไร first person อะไร first person มาคุณคิงเดียวตามมาเลย ซึ่งถ้าเห็นผมกระตุกนี่ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าอัดในโทรศัพท์นะครับผม นี่เร็ว คุณคิงเรียวต้องทำตามผมนะ ตรงนี้อ่ะ ให้เรามุดเข้าประตูได้อ่ะ ตรงนี้จะมีทางเข้า นี่ หล่อเท่เลยทีเดียว <laughs> มันจะเป็นห้องลับนะครับ นี่ก็จะเป็น น่าจะเป็นผู้สร้างเกมหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับผม ใครว่างๆก็มาเปิด Discord เล่นได้นะครับผม มันมีจุดหลายที่มากครับผม ผมเคยเอาที่นี่มาจะอัดเพลงด้วย เอ้ยเดี๋ยวหัวติด ผมเคยจะเอาที่นี่มาอัดเพลงด้วยนะครับ แต่ว่าเสียงฝนมันดังอ่ะ มันก็จะมีเพลงด้วยแต่ผมปิดไปแล้ว โอเค ปิดไป ไม่เปิดนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ โอเค ออกกันครับ เดี๋ยวออกไปตรงนี้กัน มีสนามด้านล่างด้วยนะครับผม มันมีของกินด้วย คุณคิงเลียวออกมาก่อน คุณคิงเลียวออกมาก่อน เอ้า คุณคิงเลียวหาย โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปรีวิวคนเดียวก่อนแล้วกัน มันจะมีทางด้านล่างให้เราไปด้วยนะครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้คุณคิงเลียวออกไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้คุณคิงเลียวออกไปรออีก map หนึ่งแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวด้านล่างกันนะครับผม ซึ่งด้านล่างตรงนี้จะมีท่านั่งตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมพาขึ้นไป มีหรือเปล่านะลืมไปแล้ว น่าจะมีนะ มีไหม โอเค มีครับ <laughs> โอเค มันจะมีท่าแปลกๆเยอะ ไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกกับบรรยากาศที่โรงเรียน เฟรนช์ฟราย เดี๋ยวอันนี้คืออะไร ข้าวมันไก่ใช่ไหม เดี๋ยวข้าวเหนียวมูน น่าจะข้าวมันไก่นะครับผม โอเค โอ้เด็ดแล้วใช้มือกิน <laughs> โอเค ตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งครับ ก็เป็น พี่โบ๊ทนะครับ หรือว่า Thanks for watching นะครับผม ก็คือเป็นตัวละครเดอะยูสุเกะนะครับ อยู่ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ map ต่อไปเลย เดี๋ยวผมรีวิวตรงนู้น มันเป็นเซเว่นนะครับ เซเว่นนะครับ ไปดูกันก่อน แล้วตรงนี้น่าเป็นผู้สร้าง map นะครับผม มาอยู่ตรงนี้นะครับ คนเดียว เป็นไอ้นี่หรือเปล่าผอ.โรงเรียน โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีท่านั่ง เข้า จะเป็นเลเฉยนะครับ แล้วก็มีบ็อกซี่โคล่า เอาได้ไหมเนี่ย อ๋อ เอาได้ครับ โอเค บ็อกซี่โคล่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตรงนี้แล้วกันนะครับ ปิดไว้ตรง map นี้ โอเค เดี๋ยวผมไป map ต่อไปเลย โอเคครับ นี่จะเป็น map ต่อไปนั่นเองนะ ก็คือเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร เป็นนะ เป็น map ที่ชื่อว่าจุดพักสมองนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ซึ่ง map นี้เป็นของบีคุงแคสเตอร์ทีวีนั่นเองนะครับผม อย่าลืมไปติดตามช่องพี่เขาด้วยนะครับ ชอบมากเลย โอเค เปิดเพลงในวัดไม่ได้ ผมไม่เปิดอยู่แล้วครับผม โอเคนะครับแต่โอ้โห กระตุกกระตุกกระตุกออกออกออกโอเคครับผม ข้างนอกตรงนี้ก็จะมีคนเปิดเพลงเสียงดังเดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ ปิดมาหมด <laughs> โอเค ซึ่งผมก็ไม่รู้มันมีปัญหาทางด้านโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าเป็นที่แมปไม่รู้นะครับ เพราะว่าเนี่ย บางคนเนี่ยมันเลื่อนลงไปสุดได้แค่เนี้ยเลื่อนไปลงสุดได้แค่นี้ครับคุณผู้ชม ไม่สามารถปิดทั้งหมดได้นะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้กระโดดลงได้เลย โอ้โห มีอาหารเลยนะครับผม มีข้าว มีอาหารกันเลยนะครับผม แบบนี้ผมก็เคยเล่นแล้วนะครับผม มีคนได้เป็นเพื่อนผมได้เยอะมากนะครับผมบอกตรง ซึ่งทุกเพศทุกวัยก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับผม ซึ่งมันมี voice chat ด้วยนะครับ แต่ว่าผมเล่นในโทรศัพท์ไงมันก็เลยไม่มีนะครับผม ผมไม่รู้เขาจะอัปเดต voice chat ในโทรศัพท์หรือเปล่านะ วู้ Star Wars for Platinum ไม่ใช่นะ เดี๋ยวไม่ใช่ โอเค คนละเรื่องกัน โอเคครับผม มันจะเป็น map ที่สวยและใหญ่มากๆนะครับผม เคยมีการประกวดด้วยนะครับผม โอ้โห มันจะมีหลายที่มากนะครับผมอาจจะรีวิวไม่หมดนะ ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาแดนนี้ไม่มีปัญหา เอ้ยไม่ใช่ร้องเพลงผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอเคนี่ครับผม กดมีกดอยู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ตอนเมื่อก่อนเป็นภาษาไทยใช่ไหม โอ้โหค้าง โอ้โหค้าง <laughs> เมื่อกี้ค้างขอไปด้วยครับ โอเคกระโดดขึ้นตรงนี้ได้ โอเคกระโดดไปเลย โอ้โหหล่น เฮ้ยเดี๋ยวรีวิวร้านน้ำอ่ะเหมือนจะเป็นน้ำร้าน <laughs> น้ำร้าน <laughs> ร้านน้ำนะครับผม เฮ้ยน่าสนใจนะ ถ้าเอาแบบนี้ไปต่อยอดได้เยอะมากเลยนะเนี่ยตรงผมชอบแบบที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะ <laughs> พี่บีคุง <laughs> โอเคสุดยอดนะ เดี๋ยวเป็นโน ไม่ใช่ผมไม่ได้จะเล่น โอเคกระโดดลงเลยหูไม่ถูกกับน้ำรุนขึ้นมา โอเคนะครับผม ไปเลยนะครับผม ตรงนู้นอาจจะมีร้านเสื้อนะครับผม โอเคเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวนะเสื้อตัวกี่บาท เดี๋ยวผมมาอุดหนุนให้หมดเลย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ เฮ้ย สวยมากครับ เสื้อตัวนี้สวยมาก ชอบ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  โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูที่ อย่าลืมไปติดตามช่องของคุณคิงเรียวด้วยนะครับผมของมากมายเลย เดี๋ยว <laughs> เป็นโมเดลดาบเหรอ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับผม ตัวอะไรวะเนี่ย